<laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุคู่สุคนพี่น้องจ๋าเนาะ สบายดียามเช้าพี่น้อง เดี๋ยวสิ ตอนนี้ก็ 6 โมงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเอื้อยไปย่างออกกำลังกายเนาะ ย่างแต่บ้านออกเมือนาเด้พี่น้อง มื้อนี้เนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ตอนนี้ 6 โมงเด้ แต่ว่ามันสวยไวเนาะ ยามนี้มันแดดไว เมื่อคืนนี้เฮามาประมาณ 10 โมง 11 โมงแหละพี่น้อง คนหลายในงานบุญเนาะ แต่ว่าเอื้อยลาวย่างออกกำลังกายยามมื้อเช้า ย่างคู่มื้อเด้พี่น้อง สำหรับออกมาเกือหมู บางทีก็ออกมากับบ่าวออย ปาลาวไว้แล้วก็ย่างออกมานา แล้วย่างออกกำลังกายเนาะ ให้ธรรมชาติบำบัดพี่น้องจ๋า ย่างก็บ่ได้ไกลเด้ แต่นาออกเมือบ้าน แต่บ้านออกเมือนากะประมาณกิโลหนึ่ง 2 กิโลนี่แหละพี่น้องเนาะ อากาศดีได้ยามมื้อเช้า อากาศปลอดโปร่ง อากาศบริสุทธิ์เนาะ บ้านนอกคอกนาเฮาจั่งซี้ก็บ่ได้มีมลพิษเด้ เวลาบ่สบายจั่งซี้กะเนาะ ให้ธรรมชาติบำบัดพี่น้อง มันก็สิฟื้นฟูไว ดีกว่าเพิ่นอยู่พุ้นแล้วอยู่ผู้เดียวเด้ อยู่พุ้นก็อยู่แต่ห้องเด้ อยู่แต่ในห้อง อยู่ผู้เดียวเด้ เพราะว่ากุฏิแม่ชีเขาเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นห้องไผห้องมันจั่งซี้เนาะ อยู่ไผอยู่มันเด้ เวลาเมือแต่ครัวแล้วก็เมือก็อยู่ผู้เดียวนอนอยู่หั้นแหละ เฮาบ่สบายก็นอนอยู่แต่ในห้อง มันก็บ่ฟื้นฟูเนาะ คือสาวลอยเว้าหั้นแหละ กินคาร่ำหลายก็บ่ดีเด้ สิขาดสารอาหารบัดนี้ อยู่ผู้เดียวแล้วก็เมือโรงเรียนก็สิเป็นขี้หมากเหลืองได้บัดนี้เนาะ เฮาอยู่ผู้เดียวหลายก็สิเป็นขี้หมากเหลืองเด้พี่น้อง <laughs> เว้าหยอกแล้วก็หัวเลยพี่น้อง เฮามาอยู่จั่งซี้ก็มาอยู่กับแม่กับน้องหยังจั่งซี้ มันก็ฟื้นฟูไวเนาะ ย่างออกกำลังกาย มีที่โล่งๆ หยังจั่งซี้นะ แล่นออกมานา แล้วก็ย่างจั่งซี้ยามมื้อเช้า แต่ว่าออกกำลังกายแฮงก็บ่ได้เด้ เพราะว่ากล้ามเนื้อแล้วแบบมันจีกขาดหยังประมาณนี้นะ กล้ามเนื้อมันอักเสบหยังมันก็หลายอย่างเด้ ลาวจั่งเฮ็ดเวียกบ่ได้นะพี่น้อง เห็นบ่ ปกติลาวมาลาวก็สิเฮ็ดขนมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สู่กิน อันนี้ลาวบ่สบายเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ แดดไวอีหลี มันลมพี่น้อง อากาศเย็นยามมื้อเช้านะ แต่ลมมันก็บ่ค่อยมีหรอกเนาะ น้ำหมอกบ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง เว้าผิด
ทางออกมานาก็ประมาณกิโลเดียว
ลาวก็แล่นออกจั่งซี้แหละยามมื้อเช้า พอบ่เมื่อยเนาะ ออกกำลังกายเบาๆ
ເພາະວ່າບ່ອນເອື້ອຍສາວລອຍຢູ່ເປັນສູນປະຕິ
ໃກ້ຊິຮອດຫ້ອງອຳມາລາແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນກໍໄປຢູ່ໃນຄົວແຫຼະ.
ແລ່ນສອງເອື້ອຍນ້ອງ.
ແຕ່ດຽວນີ້ລາວເຮັດວຽກບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເອື້ອຍສາວລອຍນະຊື່ບຸນລ້ຽງ ຊື່ບຸນລ້ຽງ ເປັນພີ່ສາວຄົນໂຕ. ລາວ 28 ປີແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ສາວລອຍ 26 ເພາະເອື້ອຍສາວລອຍນະລື່ນ 2 ປີເນາະ ລື່ນສາວລອຍ 2 ປີແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເອື້ອຍສາວລອຍນະ. ເບິ່ງແດ່ສະໝຸນເພິ່ນກໍໄດ້ ເມື່ອຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງ ປານາງອັນມີເງິນຢູ່ຜູ້ດຽວ ໄປບຸນນາງເຂົ້າຫອມ ເພາະວ່າແລ່ນອອກມາຢູ່ນາ ແລ່ນອອກມາຢູ່ນາປານ້ອງເນາະ. ຄືຄັນແມ່ນຄົນກໍມັນຍັງນ້ອຍ ມັນບໍ່ທັນຈັກຖີບເນາະ ມັນຢ້ານ ແລ່ນເປັນວໍຢູ່ ນາງມີເງິນຢູ່ດ້ວຍ ຢູ່ໃນບ້ານ ແລ້ວກໍໄປຢູ່ນຳບ່າວແປັບ ບ່າວແປັບກໍມາສົ່ງຢູ່ເຮືອນ.
ກິນກໍກິນຈືດຫຼາຍກໍບໍ່ດີ.
ຄືຊິແມ່ນຢ້ານລະ ເຂົ້າໄປນອນຢູ່ໃນປ່າໄມ້ເນາະ ໄປລີ້ດັກຊຸມໄວ້. ບັດອອກມາແລ້ວ ສາວລອຍມາແຕ່ບຸນແຫຼະ ເພິ່ນຍ່າງອอกມາໃນປ່າດອກໄມ້ ຄືຊິແມ່ນໄຫ້ ເມື່ອຍໄຫ້ເມື່ອຍຫອນພີ່ນ້ອງ ຂີ້ມູກນ້ຳຕາຍັງຍ້ອຍຍຳຍ່າງມາ ກໍຕາກະບາບໄປເນາະ. ກໍເປັນຄົນຄືເດັກນ້ອຍແບບຢ້ານ ແລ້ວກໍເຂົ້າໄປລີ້ນອນໃນປ່າເນາະ ເພາະບໍ່ມີບ່ອນຊົນເດ້.
ລົດກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍເດ້ ເຂົາກ່ຽວເຂົ້າອອກເບິດແລ້ວ ຮອດຍາມໜາວເລີຍ. ສະໝຸນມາສອງໂຕ ໄດ້ສະໝຸນມານຳ. ຢູ່ພ້ອມໜ້າພ້ອມຕາກັນຈັ່ງຊີ້ກະຟື້ນຟູເລັວ ມີສີມີວັນເນາະ. ໂອ້ ຢູ່ວັດນະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ປັກເລີມາໃໝ່ແລ້ວກະ ຍາພໍ່ກໍລຸກມາແຕ່ເຊົ້າເປີດເພງວ່າຊັ້ນ ໄດ້ອັນເຄື່ອງສຽງມາໃໝ່. ສຽງພໍ່ບ້ານປະກາດ ເຂົາເຈົ້າຊິອັນຕໍ່ຍອດອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງ ເຮັດຫ້ອງນ້ຳເນາະ. ລົດມາແລ້ວເອື້ອຍ. ມາອີກແລ້ວ.
ໄປທາງໃດ?
ຍ່າງອອກເມືອນາ. ຮອດໂຄ້ງອຳມາລາແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ຂາກ້ອງອັນນີ້ ເພາະວ່າໂທລະສັບສາວລອຍມັນໜັກ ມັນຊິ ພີ່ນ້ອງ ມັນຊິນິ່ງຢູ່ບໍ່? ຄລິບນີ້ກະຄັນບໍ່ນິ່ງກະຢ່າວ່າກັນເດີເນາະ. ໂອ້ຍ ເຢັນເດ້. ສະບຸນບໍ່ລະມ່ວນຄືນ <laughs> ງານແລກຂອງປີເດ້. ລະຫົວຫຍຸ່ມໆເລີຍ ລະກິນຫຼາຍ ໄດ້ກິນຫຼາຍຢ່າງແລ້ວມື້ຄືນ. ຄົນໄດ້ຫຼາຍແທ້ງານບຸນກໍໄດ້.
ปีแล้วนี่พี่น้อง เฮาได้ไปเก็บมะกอก แต่ปีนี้บ่มี แถวใกล้ๆ นะบ่มี
เอามะกอกอยู่หน้าทุ่งบ่มีบ่ บ่ไร มะกอกหน้าทางนั้นนะ
ว่าสิถ่ายรูป ย่างออกใกล้สิฮอดนาเลยเด้นี่ ใช้เวลาย่างออกนาเมือนาสิจักนาทีเนาะ บ่ได้ตั้งไว้ เคยย่างได้ ถ้าสำหรับไผเบิ่งคลิปสำหรับอาจสิฮู้เนาะ แต่เฮ็ดช่องใหม่ๆ สาวหลอยย่างออกเมือนาผู้เดียว บรรยากาศก็มีแต่ทุ่งนาเลยพี่น้องเอ้ย มาคืนบ่ได้ล้างหน้าแน่นอนเลย ว่าสิลงไปโม่นำเขาอยู่ เจ้าอัน เจ้าอันต่อยอดเชียร์ท้องน้ำอยู่ในวัดเด้พี่น้อง มาเมื่อคืนนี่คือสากไว้แล้วก็บ่เข้าเด้
เบิ่ง
อากาศเย็นเนาะ ฉันสูงกว่าเธอนะ <laughs> สูงกว่าเอื้อยหน่อยหนึ่งเลย คือกันอยู่บ่ สีผิวเอื้อยสาวหลอยนั่นได้พอเลย พอแล้วสีผิวจังซี้ โอ้ย ฮอดนาของเฮาเลยเด้พี่น้อง ย่างบ่จักเท่าใดเนาะ นี่ อันนั้นงัวพ่อใหญ่เลินเด้ พู้น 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 อันนั้นน่ะก็ได้ เห็นเป็นอุ่มน่ะก็คือหนองสา อันที่พากันลงไปยามโต้ง อันหลายคนว่าคือนานฮอดแท้ นานฮอดแท้ เถียงหั้นน่ะอยู่พี้ พี่น้องพี้ แล้วก็ย่างลงไปพุ้น กว่าสิฮอดอุ่มอยู่หนองพุ้น โต้งน่ะ ไป ย่างไกลเด้ ยามนาน่ะ พี่น้องเอ้ย ปาหมาไปบุญเมื่อคืนนี้นะ น้าข้าวหอมผัดปาน้องมาอยู่นา ผัดปามีเงินอยู่ผู้เดียว แล่นเป็นว่อไปหาบ่าวแป๊บ ไปอยู่นำบ่าวแป๊บ บ่าวแป๊บมาส่งอยู่เฮือน คือคนนี่แหล้วเนาะพี่น้อง มันยังบ่ทันจักทีบนะ คันแม่นคนก็ได้ ยังเด็กน้อยอยู่ ไห้ฮ้องท้องแตก คือสิแม่นเมื่อยเห่าเมื่อยหอน แล้วก็เข้าไปนอนในป่าดอกไม้แล้วไปลี้ ไปนอนลี้อยู่ผู้เดียวแบบมันย้านหั้นนะเนาะ สลอยมาเพราะว่าเห็นออกมาแต่ป่าดอกไม้งอมๆอยู่ ขี้มูกย้อยมันย่างอยู่ จักไห้จักฮ้องคือสิแม่น <laughs> มันก็คือคนเด้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาเลี้ยงหยังแล้วเฮาเข้าใจกับมันน่ะ เฮาเลี้ยงสัตว์สิ่งใด เฮาแพงสิ่งใดแล้วเฮาเข้าใจกับมันน่ะ คือคนนี่แหละพี่น้อง ต่างแต่มันเว้าบ่ได้เด้ นี่ก็ได้ นางข้าวหอมเพราะว่าหนีปาน้องมาอยู่นาเสย ฮอดนาของเฮาเลยเด้พี่น้อง ฮอดนาแล้วจ้า พากันเข้ามาในสวน เดี๋ยวว่าสิมาหดอันหมากข้าวโพด เบิ่งในเขียวเบิดเลย งามเบิดแล้วเนาะ ไปส่องเบิ่งเฮือนหัวหน้า เฮือนหัวหน้าก่อน เมื่อคืนนี้เห็นลาวล้างอิหยังเดิกดื่น แก้หญ้าเทียมออกมาให้เพิ่น โอ้ อากาศดีเนาะ ตื่นมาแล้วก็รับลมรับแสงแดดจังซี่นะพี่น้อง ลาวล้างอีหลีเด้มื้อวานนี้ ค่ำวานนี้เนาะ โอ้ หรูหราหมาหอนมากเลย นี่เอาหญ้าเทียมออกมาแต่บ้าน มื้อวานนี้แก่ออกมา แล้วตัดแล้วก็เอามาปู บรรยากาศดี เฮ้ย สมุนก็มาตรวจสอบออกไปเดี๋ยวนี้ จ๊ะเอ๋ นี่ตื้อ
เป็นตามานอนเนาะ คือสิเย็น คือสิเงียบกลางคืนน่ะ เย็น
ฮะ
คือสิเงียบแล้วก็เย็น
เออ นอนม่วนอยู่ดอก มันเงียบจังซี่ มันอยู่กลางน้ำ บรรยากาศดีอยู่ดอก ติดเพดาน เป็นไม้เฌอร่าเบิด ไม้เฌอร่าหรือไม้อิหยังนะ
พอดีห้องส่ำนี้อะ ห้องน้อยๆ น้อยๆ
พอดีอยู่เนาะ
แล้วซื้อเท่าไหร่นี่
พันกว่าบ่ยายว่าติ อันนี้นะ แต่ว่าที่นอนน่ะ จักเท่าใดวะ 3 ล้านกว่าบ่ น่าสิประมาณ 6,000 บาทเลยนะพี่น้อง 6,000 กว่า
แม่นบ่
ประมาณนี้แหละเตียงนะ
อ๋อ ทั้งสองเตียง บ่รวมที่นอน
ที่นอน 1,000 กว่าบาทคือจัง มันก็มีหลายราคา อันนี้มันแบบธรรมดา บ่แม่นสปริงอิหยังดอก พอดีอยู่เนาะ ส่ำนี้เนาะ
ยายมาเก็บไข่ไก่บ่
แม่นแล้ว เก็บแล้ว พอดีอยู่
เปิดได้แล้วเหรอ
ยัง เดี๋ยวสิไปโฮดผักเนาะพี่น้อง โอ้ บรรยากาศแสงแดดมันตอบยามมื้อเช้าเนาะ สวยงามมากเลย เลี้ยงแนมมาดู <laughs> ตื่นมาก็รับลมรับแสงแดดเนี่ย โอ้ อากาศบริสุทธิ์ ส่ำนี้แหละพี่น้อง ชีวิตเนาะ เอาอะไรมากมาย ข้าวแซ่บนอนหลับ ไปเบิ่งคอกไก่ ยายเก็บไข่แล้วบ่ บ้านสวน แดดแล้วก็สวยไวๆ พี่น้อง ว่าสิได้ไปส่งเขาเจ้าได้นี่นะ หมูยังบ่ได้เกือท่าปานนี้
เจ้าเข้าทางใด ทางนี้บ่
เพิ่นมาปัวไก่พี่น้อง
โอ้ย ไก่
ไก่มันเจ็บตาบ่ยาย
เฮ็ดหยัง กรอกยาให้มันกินบ่
อาหาร กินเองบ่ได้ โอ้ย จะแม่นชุบเกลือแล้วก็ได้
ได้ ยายได้จักหน่วยมื้อนี้นะ
สบายดีพี่น้อง ได้ไก่ ไก่จักหน่วย 40 บ่
40 บ่มื้อนี้
40 หน่วย เบิ่ง เบิ่ง กินลูก อย่าพ่นได้สุพรรณนะ ผู้กินแล้วนะ
มันเจ็บตา มันตาบอดพี่น้องตัวนั้นน่ะ
หมูมันตอด
ตาบอดแล้วกินอาหารบ่ได้ ได้บัดบ่เห็นหุ่ง ได้ป้อนอีกบัด
โอ้ย
ไก่ หมูเตะหมูตอด บางมื้อก็ได้ 30 40 กว่าพี่น้องเนาะ แล้วแต่ ย่านแต่มันผ่านอันนี้แหละพี่น้อง บ่ได้ย่านหยังดอก คันสองคนนะใครอยู่ ผู้หนึ่งจับ ผู้หนึ่งอันนี้ ออกแม่ออม ข้าวโพดกับบักอื้อนี่นะ ยังคุ้มนึง เปียกกับมาจักเอื้อยนะ แต่บ่ได้มื้อบ่ได้แล่นออกกำลังกายดอก แต่ว่าเฮ็ดเวียกอย่างอื่นเนาะ ก็ซ้ำออกกำลังกายเลยเนาะ ลูกขายออกแล้วบ่ข้าวโพดเจ้านั้น
ออกแล้ว ยาวแล้ว
ยาวแล้วบ่ ปลูกไล่เลี่ยกันพี่น้อง
หลังจะรุดก่อน
พร้อมกันกับของเฮาเหมือนกันเนาะ
เออ พร้อมกัน ก่อนอยู่ ก่อนมื้อนึง เบี้ยตาน้ำยาว
โอ้ หลายเบี้ยเลย
โอ้ กล้าจะที่ตามมันได้ บ่ได้ ตายหมด ได้เนี่ย โซลาร์เซลล์ก็หลายอยู่เด้เนาะ มันบ่มีแท่น เฮ็ดได้เป็น
โอ้ น้ำมันไปไหลลงอยู่พุ้นพี่น้อง
คันต่อท่อเขาก็ต่อบ่เป็น
ต่อบ่ได้
มันสายใหญ่
ใช่ อ่างเนี่ยแล้วก็อันนั้นเนาะ
ใช่ ก็ลงน้องก็ได้ โอ้ เปิดมาเก่า เฮ็ดแบบนั้นแหละ แม่ไปใช้มันจะมาหมด
สวย ตามเข็มแล้ว โฮดก็บ่ได้โฮดทุกมื้อดอกเฮานะ
ถ้าได้มาเข้าสวนแล้วก็บ่จักออกอีกแล้ว
เออ
ไปใช้ก็บ่จักไปอยู่ ต้องไปเข้าสวน
เออ จังมาแล้วก็อยู่เบิดมื้อจังซี่เด้
โอ้ ได้มือกล้องใหม่
กล้องใหม่ คุ้มละสามในสี่ในก็ว่าไปเนาะ อันนั้นมา
ป่าบ้าน
หมูก็ยังไม่ได้เกลือ สวยไอ้แท้ มันจะไปส่งคาถาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ลูกสมุนนะก็ได้ ซอยงาน
หอม เงิน หอม กดแฮงมันหลุด น้ำมันหลุดแล้วลอย
ตามรูปนี่แหละ ต่อ แบตโทรศัพท์ก็บ่ได้มีเลย จากแบตว่าบ่เข้าคืนนี่นะ หน่วยถ่ายคลิปเพิ่นบ่มีแบตซื้อมา ลมหนาวใกล้สิฮอดเดือน12แล้วเนาะ พี่น้องจ้าได้มาฮอดนี้สำหรับที่ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้แล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ ไปแล้วสบายดีพี่น้องเดี๋ยวโฮสอันนี้ต่อกันไปเอา
สบายดี